การใช้งานเบื้องต้น เลือกโปรแกรม เลือกหมายเลข 001 กดยืนยัน จากพร้อมทำงาน ขั้นตอนการเข้าโหมดเขียน กดเมนู กดยืนยัน กดยืนยัน New Pattern ยืนยันอีก ยืนยันอีกครั้ง จากวิ่งหาตำแหน่ง กดลากไปตำแหน่งเริ่มต้น ยืนยัน กดโค้ด เลือกเส้นตรง จะมีลูกศรนี้ขึ้นมาแล้ว กดยืนยัน กดยืนยันอีก ลากไปตำแหน่งที่ต้องการ ลากไปเป็นเส้นตรง กดหักมุม Enter ไป ลาก กด Enter ไป ลาก Enter ไป ลาก จบขั้นตอน กด Enter กดกรรไกร กดยืนยันจบ กด Save กด Enter เพื่อ Save กด Enter อีกครั้งหนึ่ง จบขั้นตอน เรียกหมายเลข กด NO กดหมายเลขที่บันทึกไว้ 007 ยืนยัน พร้อมทำงาน